สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopayaวันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของ การสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดกับช่องboopayaสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์ไว้กับข้างล่างแล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกากันนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูแผนผังในการยกย้ายราศีในเรื่องของดวงดาวเดือนพฤศจิกาหกสิบสามกันนะครับ จะมีดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวเกต ดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของราศีกรกฎจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าของราศีกรกฎคือดาวจันทร์ ก็โคจรค่อนข้างรวดเร็วนะครับ หนึ่งราศีใช้เวลา สองวันครึ่ง ถ้าหนึ่งเดือนก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งรอบแล้ว ดังนั้นจะไม่สามารถพยากรณ์ในเรื่องของดาวจันทร์ได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะดูในลักษณะของมุมกว้างๆของชาวราศีกรกฎก็คือมีดาวเกตมาโคจรเล็งกับลัคนาของตัวคุณเอง ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ดาวเกตเนี่ยมาเล็งลัคนาทำให้ตัวคุณนั้นมีความ เซนซิทีฟนะครับ มีอารมณ์อ่อนไหวในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแบบว่ามีความกังวลกระวายใจ แล้วก็มีลักษณะของความคิดที่ไม่หยุดยั้งกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดบางคนอาจจะมีลางสังหรณ์ มีความคิดต่างๆที่อาจจะเหมือนกับฟุ้งซ่านไปได้บางคนก็ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีดาวประจำตัวตั้งหลักอยู่ที่นี่ก็จะแบบคิดมากนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ อิทธิพลของดาวเกตเนี่ยยังสามารถที่จะคุมโทษคุมภัยให้กับชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎได้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเกตเนี่ยเป็นดาวทิพย์นะครับ หรือเกตสุริยาตเนี่ยเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับตัวคุณนั้นประสบ ในเจอกับสิ่งที่เหมือนกับแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีเทวาอารักษ์ในการดูแลปกป้องกับตัวคุณ และยิ่งถ้าเกิดเราทำบุญมากๆนะครับ เราจะได้อานิสงส์ตรงเนี้ยที่จะดีกับดวงชะตาของคุณมากเลยทีเดียว มีลางสังหรณ์ มีจิตสัมผัส มีความฝันแม่นด้วยนะครับ อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วดาวจันทร์เนี่ยยังเป็นลักษณะของธงชัยด้วยในช่วงของปีนี้ แปลว่าคุณจะมีชัยชนะความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีความหวังที่เหมือนกับเติมเต็มกับความรู้สึกเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้ แล้วก็ลักษณะของเอ่อมี ความคิดมีจินตนาการที่กว้างไกลนะครับแล้วก็มีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ support แล้วก็สนับสนุนให้กับตัวคุณที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเป็นในทิศทางที่ดีนะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้าง อิทธิพลของดาวการเงินเนี่ยคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์นะครับ เลขหนึ่งโคจรไปอยู่ในราศีตุลเป็นนิจช่วงแรกในเรือนพันธุ เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเบียนกันกับลัคนาแต่เป็นตำแหน่งที่ดี หมายถึงพันธุ หมายถึงการส่งเสริม หมายถึงหลักทรัพย์ หมายถึงความมั่นคงนะครับ แต่เป็นนิจแปลว่าคุณต้องเหนื่อยหน่อยในการที่จะหาเงินหาทอง แต่ก็จะประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงที่ดี แล้วก็จะได้ลักษณะของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำพอสมควรเลยนะครับ ยังถือว่าการเงินค่อนข้างดีในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายน หลังจากนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวการเงินเนี่ยจะโคจรไปที่ราศีพิจิกนะครับ ก็จะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนก็คือหลังวันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นต้นไป อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นพินทุบาท รวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนา โบราณอาจารย์ก็บอกว่าดาวอาทิตย์ ดาวอังคารหรือดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่ง เป็นห้ากับลัคนา ก็คือเรือนปุตตะ ดังนั้นอาทิตย์จะเข้าเรือนปุตตะวันที่สิบหกพฤศจิกาจะเป็นพินทุบาทนะครับ ในลักษณะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันอื่นๆก็จะได้รับผลน้อยลงมา แต่ก็ยังมีผลเป็นพินทุบาทได้ คือหมายความว่าจะร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของบุตรบริวาร ในเรื่องของการแสวงหารายได้ต่างๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อยู่เพียงหนึ่งเดือน แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก จะมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวราหู เป็นคู่ศัตรูกัน อาทิตย์ราหูนะครับ จะถูกดาวอาทิตย์เนี่ยจะถูกเบียนอย่างแรงในช่วงแรก แล้วก็จะถูกดับด้วยนะครับ มีดาวเพียงดวงเดียวที่จะสามารถดับดาวอาทิตย์ได้ นั่นก็คือดาวราหูนั่นเอง ราหูมาจากเรือนมรณะด้วย ไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยจริงๆมีโชคมีลาภกับในเรื่องของถิ่นแดนไกล มีโชคมีลาภกับในเรื่องของเพื่อนพ้องต่างถิ่นต่างแดน แต่ดาวราหูเนี่ยจะมาอิทธิพลดับดาวอาทิตย์กับการเงินนั่นแปลว่าระมัดระวังการเงินคุณจะสูญหายตกหล่นนะครับ หรือมีคนหลอกลวงกับในเรื่องของการเงินกับตัวคุณได้ หรือมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกาจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หนึ่งเดือนเต็ม คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการร้อนอกร้อนใจในเรื่องของการหาเงิน แล้วก็ถูกชักจูงนะครับ บางคนอาจจะมาหลอกล่อให้กับตัวคุณว่าทำธุรกิจนี้สิเราจะได้รวยไปด้วยกัน ทำธุรกิจนั้นสิเราจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ หรือต้องให้เซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ ร่วมลงทุนมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากดาวอาทิตย์คือดาวการเงินนั้นถูกดับแล้ว แล้วก็ถูกเบียนก่อนแล้วก็ดับด้วย ดังนั้นเนี่ยจะสูญเงินไปเปล่า แล้วก็ค่อนข้างจะเสียเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้องจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินในเดือนพฤศจิกายนให้มากๆ ไปจนถึง กลางเดือนธันวาคมนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษ การเซ็นสัญญา การค้ำประกันนะครับ การหุ้นส่วนต่างๆ ต้องระมัดระวัง อาจจะมีปัญหาข้อผิดพลาด หรืออาจจะมีการถูกหลอกถูกโกง เพราะว่ามีดาวพุธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดาวพุธจะย้ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน จะเข้ามาอยู่ในองศาของดาวราหูเบียนกันอีก พุธอันธพาลวิวาทราหู อาจจะมีลักษณะของมีคดีความเกิดขึ้นนะครับ มีการฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้น เรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของเพื่อนพ้อง แล้วก็เรื่องของการงาน ฉับพลันเลยทีเดียว เพราะมีเรือนวินาศมาด้วยนะครับ อ่ะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามต้องดูแลผลประโยชน์ของตัวเองให้ดี แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียง ในเรื่องของเพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยระมัดระวังกับคนในองค์กร เนื่องจากดาว พุธนะครับ คือดาวแห่งสหัชชะ คือการติดต่อการสื่อสาร โคจรเล็งกับดาวอังคารในช่วงแรกนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกับคำพูดกับคนในที่ทำงาน หรือเพื่อนพ้องของตัวคุณนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้มีปากมีเสียงกัน เพราะพุธกับอังคารเป็นศัตรูปาก แล้วก็ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในช่วงของประมาณวันที่ สี่ พฤศจิกายน ก็จะอยู่ในเรือนพันธุนะครับ ก็ยังมีองศาที่ยังอยู่ในเกณฑ์กับดาวอังคารอีก ก็ยังมีปากเสียงกันได้อีกนะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน แล้วดาวพุธก็จะโคจรไปที่ราศีพิจิกนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา ก็จะไปเล็งกับดาวราหู พุธอันธพาลวิวาทราหู ก็จะมีปัญหากับเรื่องเพื่อน แล้วก็เรื่องของบริ อ่า เรื่องของเพื่อนบริวารนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า รายได้การเงิน แล้วก็เรื่องของ อ่า พี่น้อง ลาภผล มันโดนไปหลายอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ควรที่จะต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ยังมีเรื่องของ เอ่อ ความรักที่ยังรอดอยู่นะครับ แต่ดาวความรักก็ตกในเรือนอรินะ แต่ก็เดี๋ยวจะพูดภายหลังนะครับ ก็ต้องระมัดระวังพวกสิ่งเหล่านี้หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ เป็นทุกสิบสองราศี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ว่า มันอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้ ถ้าเรารู้จักป้องกันมันอาจจะไม่เกิดหรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า รู้แล้วแต่ไม่ทำหรือว่าไม่ฟังจนจบเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะแก้ไขลำบากนะครับ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะถึงแม้จะเป็นตำแหน่งนิดนะครับดาวราหูเนี่ยเป็นตำแหน่งนิดเนาะก็อาจจะยังมีปัญหาได้เกิดขึ้นทุกสิบสองราศีเลยแต่ชาวราศีกรกฎดีที่ไม่โดนความรักราศีอื่นๆเนี่ยบางคนเดินทั้งการเงินการงานความรักเลยราศี กรกฎลัคนากรกฎจะโดนเรื่องเพื่อนพ้องเรื่องญาติพี่น้องเรื่องของบริวารเรื่องของที่ทำงานนะครับคือบุคคลน่ะเจอหมดเลยนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงถูกทำอะไรที่ไม่ชัดเจนขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากเพราะถ้าเกิดเราพลาดไปแล้วอาจจะแก้ไขได้ลำบากเนาะแต่ยังมีดาวแห่งการแก้ไขได้ก็คือดาวอริ ดาวอริของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นเกษตรช่วงแรกก็อยู่ในราศีธนูยังสามารถแก้ไขได้ดีในช่วงแรกพอช่วงที่สองนะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบสี่พฤศจิกาเป็นตำแหน่งนิดเหมือนกันกับดาวราหูเลย นิดหมายถึงน้อยนะครับหมายถึงว่าอ่อนอ่อนกำลังลงนั่นแหละแต่ดาวพฤหัสบดีมีองศาเกณฑ์ถึงดาวราหูควบคุมดาวราหูเอาไว้ได้คุณควรมีสติในการตั้งมั่นคุณควรมีสติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยหรือสามารถที่จะบรรเทาสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้ ดาวพฤหัสบดีคือดาวอริและดาวสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ยังสามารถแก้ไขช่วยเหลือกับตัวคุณได้นะครับพยายามปรึกษาผู้ใหญ่หรือพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ซะแล้วก็ให้เขาเอ็นดูช่วยเหลือกับตัวเราชาวราศีกรกฎเนี่ยมีน้ำเมตตานะเกิดมามีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวถ้าคุณไม่ถูกเบียนถูกดับเนี่ยคุณมีเมตตาแน่นอนมีในลักษณะของอ่าคนรักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณแน่นอนขอผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเหลือเราหรืออย่างมากสุดเขาก็อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือแต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายหรือไม่ได้มองแรงกับตัวคุณก็โอเคละนะครับอย่างเงี้ยพอพระฤหัสบดีเนี่ยตกในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาเพราะคุณยังใช้ปัญญาในเรื่องของการแก้ไขแล้วก็ยังใช้ในเรื่องของการควบคุมดาวราหูที่เป็นดาวมรณะได้ ยังไงก็พยายามอดทนแค่เดือนเดียวนะครับนิ่งๆเงียบๆอย่าพยายามใช้วาจาอย่าพยายามใช้ทัศนคติอะไรที่มันขัดแย้งก็เงียบไม่นิ่งไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วก็พยายามนิ่งๆเงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือเกิดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของการเซ็นการค้ำต่างๆก็ไม่ควรทำในช่วงเดือนพฤศจิกาแต่ถ้าเกิดต้องทำจริงๆนะครับหรือต้องเซ็นจริงๆก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่แน่นอนชัดเจนไม่เอาสัญญาใจไม่เอาสัญญาปากเปล่านะครับแล้วก็พยายามรอบคอบทุกอย่างเรื่องเอกสารให้ดีนะครับแล้วก็อาจจะบรรเทาได้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวราศีกรกฎก็คือ ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะมีการเจริญเติบโตมีการงอกงามมีตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีแต่ดาวอังคารดวงนี้พักองศาในช่วงอดีตที่ผ่านมาตอนนี้ก็โคจรมนอยู่นะครับอาจจะยังค่อยๆเดินหน้าก็ยังไม่ค่อยดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนเท่าไหร่แต่อาจจะต้องรอคอยเท่านั้นแหละยังมีผลดีอยู่ตรงที่ว่าเป็นตำแหน่งสุภะคือความเจริญความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับอะไรที่มันหยุดนิ่งไปก็พยายามวิ่งเต้นนิดนึงพยายาม action มากหน่อยอย่าพยายามแบบอยู่กับที่แต่ควรที่จะใช้ในเรื่องของสติ ในเรื่องของปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใช้อารมณ์นะครับพยายามใช้สติในการตั้งมั่นและก็แก้ไขมันแล้วมันก็อาจจะยังสามารถเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือยังมีแนวโน้มในเรื่องของการงานที่จะดีขึ้นถ้ารอได้ก็รอไปก่อนนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรมนอยู่ก็คือหยุดนิ่งนะครับเมื่อเดินหน้าปุ๊บคุณได้ตำแหน่งละคุณได้ชื่อเสียงละคุณได้เกียรติยศละคุณได้คน support ละนะครับทุกอย่างยังมีผลที่ดีอยู่ดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้าง เรามาดูดาวคู่ครองของตัวคุณนะครับคือดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือน อริอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มกับดาวพฤหัสบดีในช่วงแรกก็จะอยู่ในลักษณะของการที่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงเรียนรู้ซึ่งกันและกันหรือยังคงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างหรือการไม่เข้าใจกันบ้างแต่โดยรวมยังสามารถเคลียร์ได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นอริกุมนะครับอริ กุมหมายความว่าเป็นเกษตรแปลว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาสิ่งเหล่านี้ที่ค้างคาอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้รีบเคลียร์ก่อนนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรไปอยู่ในราศีมังกรภพเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาของตัวคุณทีนี้ก็จะได้โชคได้ลาภกับเรื่องคู่ครองคนรักที่จะมีการติดต่อการสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะครับแล้วดาวก็จะสลับเรือนกันทำให้ ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจร เป็นอนุเกษตรกับดาวเสาร์ทำให้เกิดความมั่นคงกับในเรื่องของคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามได้จะสถาพลมากขึ้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแล้วก็สามารถที่จะตกลงปรงใจแล้วก็เจอกับคนดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแก้ไขแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ในเรื่องของสติการตั้งมั่นและแก้ไขให้ถูกจุดและทุกอย่างก็จะมีแนวโน้มและก็ทิศทางที่ดีนะครับอย่าเพิ่งใช้อารมณ์เนาะใช้เหตุผลมากๆแล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ